เฮ้ยตัวเอง นี่มันอีจุ๋มนี่หว่า
ไหนอะตัวเอง
ทางนี้ทำไมเดี๋ยวนี้ชีวิตมันดีจังวะ ใช้แต่ของแบรนด์เนม หรือว่ามันจะมีผัวรวย แม่ง อ้าวจุ๋มเพื่อนรัก
ไม่ให้ยืม พันเดียวก็ไม่มี ยี่สิบก็ไม่ให้ อยากรวยต้องเล่นเอง
ยืมเงินเพื่อนน่ะมันยาก เล่นเกมได้เงินน่ะง่ายกว่าเยอะ เล่นง่ายแต่จริงต้องยูวันเท่านั้น
ใครอะ
ขออนุญาตนะครับ เนื่องจากนี่เป็นการโฆษณาเราจึงต้องย้ำ ขออนุญาตครับ เล่นง่ายแต่จริงต้องยูวันเท่านั้น สมัครวันนี้รับทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้ำต้องยูวันเท่านั้น